สวัสดีค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงคลิปนะคะพี่น้อง บ่สบายแฮงๆ พี่น้อง มันเจ้าของเมื่อยแฮงแบบ ไปกินอาหารเป็นพิษนะคะพี่น้อง เพราะว่าตอนเช้านี่น้องก้อยตื่นขึ้นมาทำความสะอาดบ้าน มีอาการวิงขึ้นมา แต่ว่าช่วงที่ไปกินโจ๊กนะคะพี่น้อง ไปซื้อโจ๊กจากเซเว่นเนาะ ได้น้องเขาอุ่นให้แบบว่า เพราะว่าเฮ็ดห่อส้มแล้วก็สิประมาณ 4 ทุ่มพี่น้อง มื้อวัน บาดนี้น้องก้อยก็เลยว่า ป้าป้าเป้ ป้าป้าไปพี่ติ๋ม ป้า ไปซื้ออาหารมากิน ไปซื้อของกระจุกกระจิกมากิน เพราะว่าเฮาพากันเร่งให้มันแล้ว แล้วบาดนี้ น้องก้อยก็กินแต่โจ๊กซื่อๆ โจ๊กหมู เทิงๆ เนี่ยมันร้อนอยู่ แต่ว่าเทิงลุ่มมันเย็นนะ ก็บ่เป็นหยังเด้ ตื่นยามมื้อเช้ามามีอาการวิงนะ วิง กาแฟก็กินบ่ได้ ก็เลยได้ไปหาหมอพี่น้อง ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ หมอก็ให้ยากินวันละ 1 เม็ด กิน 1 เม็ดสามครั้ง ก่อนอาหารเช้า กลางวัน เย็น อันนี้ แล้วก็อันนี้กิน 1 เม็ดวันละสามครั้ง เช้า กลางวัน รับประทานยานี้แล้ว ง่วงนอน แก้เวียนหัว บ่กินแล้วเว้ย แก้วิง แต่อันนี้เป้เขาเอาส่งให้กินแล้ว มันเป็นเกลือแร่ ออกจากโรงพยาบาล ต้องรอพ่อน้องภูมิตื่นก่อน ให้พ่อน้องภูมิพาไปส่ง บาดนี้เช้านี้ก็ไคแน่ เพราะว่าเจาะเลือดไปตรวจนำพร้อมค่ะพี่น้อง เจาะเลือดไปตรวจหนึ่งหลอด แล้วก็รอผลตรวจดูว่าไม่มีอะไร แต่ว่าก็อธิบายสู่เพิ่นฟังว่ามีอาการวิงเวียน มีอาการแบบว่า ฮากแตกฮากแตน เกือบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศมันร้อน เฮาสิไปกินอีหยังสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ มีอาหารมันเป็นพิษได้ตลอด บางเทื่อนี่ แล้วกับยายเพิ่นได้ขนมจีนมานำ ได้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยาขอไก่เนาะ ก็เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ เอ๊ะ อยากจะซีมเบิ่งเป็นแนวใด ก็ซีมคอไก่ไปสองอัน แต่ว่าเบิ่งก็คือจั่งคือใส่ขิงน่ะบ่สุก บัดนี้คนบ้านเฮาเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดสุกบ่สุก ยายมันไปได้มาจั่งใด ก็กินเบิดนั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าวิ่งจากคอไก่มันมันนำพร้อม จักสิว่ากินอีหยังแหน่ เพราะว่าก่อนหน้านั้น น้องก้อยส่วนมากก็สิเฮ็ดอาหารที่ปรุงสุก บ่แม่นว่าสิกินสุรุ่ยสุร่าย แม่นว่ากินก้อยก็จริง ก็กินบ่กี่คำเด้ กินแล้วก็ไปคั่ว อันมานี่นะ วิ่ง วิ่งเวียนเข้าฮากแตกฮากแตน ฮากอยู่หน้าบ้าน ไปฮากอยู่หลังบ้าน แล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เช้านี้ก็ฟื้นแล้ว ยายแดงก็เลยว่า ให้กาแฟมา แล้วก็ซื้อกล้วยมา กินกับกาแฟ มื้อวานนี้เพิ่นก็พากันเฮ็ดขนมจีนเด้ เฮ็ดข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น บ่ได้กินนำเพิ่น เมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมา เบิดมื้อก็บ่หิวข้าวเลยพี่น้อง กินบ่ได้ กินข้าวได้นิดเดียวหนึ่ง เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนก็เลยหิวข้าว พอหิวข้าวแล้วก็ลุกมากินข้าวกับลูกชิ้นไม้หนึ่ง แล้วก็ฮอทดอกไม้หนึ่ง กับข้าวเหนียวหนึ่ง ไคแน่ขึ้นมา แต่ว่าเรื่องอาหารเป็นพิษนี่ ต้องระวังอย่างคักเลยค่ะ บ้านนี้ กินอิหยังซี้ซั้วบ่ได้ ย้านนะพี่น้อง มันวิ่ง มันเวียนเข้าวิ่ง เฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย ไข้พร้อม ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะพี่น้อง ตกโรงพยาบาลจนได้ ตกโรงพยาบาล แต่ก็สู้เต็มที่ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฟื้นแล้วมื้อนี้